สวัสดีค่ะอะไรกันนะคะวันนี้อยู่กับใคร
จอยค่ะ
จากช่อง
Lightning One ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกม อะไรอ่ะ
Slendytubbies
Slendytubbies เป็นเกมที่วิ่งหนีผีคล้ายๆแล้วก็ต้องเก็บของด้วย แล้วแต่ละด่านมันต้องเก็บกี่ชิ้นนะคะ เอาด้านไหนอ่ะเอ้ยเอาห้องไหนดี เกมนี้เคยเล่นแล้วล่ะ ตลก กลัว อ่า
ครั้งที่แล้วเล่นห้องสว่างมาแล้วกลางวัน ตอนนี้จะเล่นห้องกลางคืน
อ่า <laughs> กลางคืนนะคะ
อันไหนดี
จะเล่นแบบห้องกลางคืนเนาะ
อันนี้เอาอันนี้ค่ะ
เอาไหน
เนี่ย
อันไหน
เนี่ย
ชื่อสั้นๆเหรอ
เออ
โอเค โอเคเข้าไปแล้ว
เข้าแล้ว
คลิปนี้นานหน่อยนะ เสียงเบาก็ต้องขออภัย <laughs> โอเค
พูดมากเนาะ
ขอโทษ
<laughs> เดี๋ยวผีมาค่อยขอโทษ
มาอีกแล้วอีกแล้วไปแล้ว
โอ้มืดตื้อๆ
โอ้มันจะตื่นเลย
โอ้โหสิบเก้า
เก้าชิ้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้
มันกะเล่นแบบไม่ต้องเลิกใช่ไหม
จะเห็น
ไม่มีคนเลย
เห็นจะเห็นคนหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
มีผีเปล่า
ไม่เห็นผีไอ้ติดอีกแล้วอ่ะ
อ้าว คนนั้นหายไปแล้วอ่ะ
เห็นใจด้วย เห็นใจด้วยยังไงยังไงอ่ะ
อ่าคนรู้อเล็กซานเดอร์
มันมืดแล้วมันบังคับยากมากเลยเนี่ย
บังคับไม่เท่าไหร่หรอก มันมืด
มันมืดด้วย กลัวมากเลยอะผีมาปุ๊บมันจะเอ๋อะ
วิ่งดิรออะไร
อืมใช่ ตามตาม ไม่เก็บของอะไม่อย่างเดียวอะกลัวเฮ้ยเจ้าของเจ้าของ
เออ เก็บเดี๋ยวเดินเข้าไปเก็บ
เห็นเก็บเดี๋ยววะ เก็บแล้วมั้ง
อุ้ยเจอแล้ว
นี่กี่คนเนี่ย
ไม่รู้สิ
น่าจะแค่สามคนมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ต้องขออภัย ลืมปิดเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เจอเมื่อกี้เจอ
เป็นการเก็บที่ยากมาก
เฮ้ยมันน่าจะไม่ใช่ผีนะ นี่ของ ยัง
ทำไมเก็บไม่ได้อะ
เก็บแล้วมั้ง
เนี่ย เก็บไม่ได้ อ่ะทำไมเก็บไม่ได้อะ
รีบไปกันเถอะ
เออเนี่ยจริงๆมันต้องเก็บได้ดิแม่งบั๊กเดี๋ยว
บั๊กผีมานี่ไม่อาจจะไม่บั๊กก็ได้ นี่นี่คือตัวพี่เรา
โอ้ยหลบไปสิจะเก็บ เก็บไม่ได้อะทำไมเก็บไม่ได้ แม่บอกว่ามันบั๊ก
อืมบั๊กหรือเปล่า
ดูดิมองเห็นพุงตัวเองด้วย
<laughs> ใช่ใช่เลยไงภูมิ
ทำไมเก็บไม่ได้อะ
กลัวมากเลยอ่ะมีคน
ไปหาคนนู้นนี่อย่ารู้เลยบั๊กไม่บั๊ก อุ๊ยอุ๊ยอุโมงค์
อุ๊ยอุโมงค์ กระโดดยังไงวะ
อันกลางอันนี้สองอันกลางกดทีนึงแล้วกดเดินหน้า
อุ้ย
เร็วผีมันมานะทำเป็นเล่น
ไม่ขึ้นอ่ะไง ไปได้ละ
เนี่ยแล้วมันก็ไม่ทำอะไรกันมันก็จะอยู่กันตรงเนี้ย
ต่อ
อ่ะคนเล่นโทนั้นหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่อยู่นี่ อืมอืมมันเดินมานี่ไปแล้ว
เจอว่ะ
<laughs> โอ้ยแหกปากทำไม
<laughs> ไหนอ่ะ
เออเกมมันบั๊กอะต้องออกไปเล่นน้องอื่นแล้วแหละ วิ่งไปแล้ว อุ้ย อันนี้ก็ก้มหาอะไรเศษตังค์
<laughs> เฮ้ยมา
มาดิ
มาแล้ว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 
ประสานเสียง
มาแล้วมาแล้ว
มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อะ
อ้าววิ่งไม่หามันทำไม ฟันเหยินแล้ว
<laughs> โอ้ย
เขามาใกล้กว่านี้เฉาะหน้าแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
นะ เฮ้ยยังไม่ต้องเข้านะอย่าไปเข้าห้องอื่นมันเหมือนมันบั๊กห้องเนี้ย
น่ากลัว
เอามองหน้าอีก นี่มึงใส่บิ๊กไอยี่ห้ออะไรเนี่ย ฮะเอามาอีกตัวละ อ้าวยืนงง เอาเอาเอาไปเลย โอ้
อืม
เอาเอามึงโดนน้ำมนต์หรือไง
ตกใจ
โดนน้ำมนต์มา
น้ำมันน้ำมัน
ไอ้นั่นก็ดูดฝุ่นนั่นแหละ
น้ำมัน
อ่าดูดฝุ่นตาเลือกเลยมึง
โอ้
อ่ะโอ้ย
คือแบบน่ากลัว
มีไม้สักอันไหมทุบหัวแม่ง อยู่ปากเอออยู่แล้ว
<laughs>
ดูดิฟันดูฟันดูปาก
อื ม
เขาไปใกล้กว่านี้เฉาะหน้าแล้วมั้งเนี่ยทิ่มตาแล้ว โอ้โห ว้ายว้ายว้ายอย่าหล่นอย่าหล่นไปแล้วไปแล้วไปดิ เจ้าของห้องนี้หายไปไหนเนี่ย
ออกไปแล้วมั้งกลัว ทำไปหลายตัว
อ๋อมีคนมาเพิ่ม นี่ไง มีคนเข้ามาเพิ่มสองคน เยี่ยมมาก
อ๋อ แล้วก็เล่นดูเหรอ
เฮ้ย มีหลายคน มันเก็บเค้กไม่ได้ มันก็เล่นไม่จบดี โอ้โห มันเหยียบหัวเลย
น่ากลัวจริงๆ
ได้เหยียบหัวใช่ไหม เดี๋ยวพาออกไปข้างนอก ลงมาเลย ว้าวว้าว ว้าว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  ตาย ตาย
มันอ้ามันอ้าปากฝอ